สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ Hiya Toys นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่อง detail ที่แบบว่าโคตรจะสมจริงนะ แต่เพื่อนๆดูลูกตาดิ เห็นปะโหเก็บมาแบบเล็ก แบบแล้วสีไม่หลุดออกนอกกรอบเลยอะ เห็นตาปะ ใกล้ๆ โอ้โห ผม พลังซูมหมดแล้ว <laughs> กล้องผมมันได้แค่นี้ ถ้าใกล้กว่านี้คือเบลอร์แล้วอะนะ ดูลูกตาดิเพื่อน เชี่ย ดูดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะเพื่อนๆซูมมาแล้วกัน เนี่ยลูกตาแบบมันเล็กมากเลยนะ แต่เขาทำสีมาได้แบบ ดูดิ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ เนี่ยผมชื่นชม Hiya Toys ตรงเนี้ยแหละ นะ อ่ะมันก็มีดีมีไม่ดีในส่วนของมันนะมีดีและไม่ดีนะก็ทุกอย่างบนโลกใบนี้แหละเพื่อนๆมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปสัก100%นะมีดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีได้มีเสียอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่แบบลูกตาสุดยอด detail เล็กๆอย่างเงี้ยโคตรละเอียดละเอียดจัดเลย เนี่ยติดตรงครีบนะถ้าครีบแบบไล่ fade มาหน่อยหรือถ้าคุณแบบเล่นใหญ่เลยทำ part ใสไปเลย แล้วเพิ่มราคาอีกหน่อยก็ได้นะ ขายสักตัวละ 1,900 2,000 2,500ก็ได้แล้วทำ part ใสนะแบบแสงส่องทะลุได้อะไรเงี้ย แล้วมี detail เหมือนเป็นเส้นเลือดนิดนึง ในครีบอะไรเงี้ยโหสุด มันจะเป็น action figure ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพสูงแบบ สูงเลยอ่ะนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีบริษัทไหนที่จะแบบทำได้ดีไปมากกว่าคุณละถ้าคุณทำแบบ นะ part ใสมีเส้นลงเส้นเลือดนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่เฉดสวยๆนะครีบคือก็อดซิลล่า จะสวยไม่สวยคือครีบเลยนะเว้ยคิดดูถ้าผมลบครีบออกอะ สมมติว่าก็อดซิลล่าไม่มีครีบนะ อ่ะผมปิดครีบไปอย่างเงี้ยเพื่อนลองมอง มันก็เหมือนแบบเหมือนจิ้งเหลนตัวหนึ่งอะ <laughs> เหมือนกิ้งก่ายักษ์แค่เนี้ยนะแต่ก็อดซิลล่ามันเป็นก็อดซิลล่าได้ผมเชื่อเลยว่าครีบสำคัญมากนะมันทำให้ก็อดซิลล่ามีความเท่ขึ้นมาทันที ถ้าก็อดซิลล่าไม่มีครีบก็คือจบ นะครับ